สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็สวัสดีนะฮะสมาชิกนะผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวนะครับในงวดของวันนี้นะครับสำหรับในหวยลาวในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่นะครับที่สี่นะฮะยังไงก็ขอให้นะครับโชคดีนะครับถูกกันแล้วกันนะก็ในคลิปนี้ก็จะมาเน้นบนนะครับสำหรับในเลขลาวซึ่งเลขออกแบบนี้นะฮะมันก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะครับเพราะว่าในนะครับล่าสุดเนี่ยเลขมันออกแบบนี้นะฮะก็จะเป็นที่ในเลขเจ็ดนะอ่า เจ็ดบน ล่าง ก็คือล่าสุดเนี่ยมันมีเจ็ดนะฮะ ทั้งบนทั้งล่างเลยหวยลาวเจ็ด หกแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนี่ย ซึ่งมันก็ออกแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆหรอกนะครับแล้วถ้ามันออกแบบนี้เนี่ยใช้ในสูตรนี้นะครับนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเน้นเน้นบนด้วยนะครับเนาะอ่าจะได้ไม่ต้องนะครับงบเยอะเนาะอ่าใช้งบน้อยนะฮะสลับในที่ในสูตรนี้นี่ออกแบบนี้ล่าสุดนะก็ไปเอางวดก่อนมา ซึ่งก็ไปดูในก่อนหน้านี้นะครับที่ออกแบบนี้เนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองสอง ศูนย์หก ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในหกแปด เจ็ดเก้าห้าเจ็ด แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ดสอง สองศูนย์ หกหกนะครับนี่ เนี่ยต้องนำสูตรนี้ไปใช้เนี่ยเจ็ดบนเจ็ดล่างเหมือนกัน เจ็ดหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเนี่ยนะ จะอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วยนี่ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันขอแค่ให้ให้มันมีทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่บนก็คือในตำแหน่งตรงนี้นะล่างก็คือในตำแหน่งตรงนี้ นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นในที่ในหนึ่ง หกสามสองสองแปด ถัดมานะครับเป็นหก สี่สี่เจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ในหกสอง ห้าหกเจ็ดสาม นี่อ่าเนี่ยเจ็ดบนเจ็ดล่างเหมือนกันนะครับ นี่ถัดมาเออเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ เด่นหกเนาะ แล้วก็จะเป็นนะครับก่อนหน้านี้เนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในศูนย์ เจ็ดหกสี่สี่หก ถัดมาเป็นสาม แปดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด แล้วก็ ถัดมาเนี่ยก็เป็นที่ในสี่เจ็ดสองศูนย์ สามสามอืม นะก็มีเบิ้ลแล้วไปสองช่วงเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า สาม แปด ห้า สอง สี่ นะครับถัดมาก็จะเป็นนะฮะในที่ในหนึ่ง สาม เจ็ด เก้าเนาะแล้วก็เจ็ด ศูนย์ เจ็ดบนเจ็ดล่าง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในที่ในสี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด เจ็ดอืมนะก็ยังมีเจ็ดอีก แต่เท่าที่ดูเนี่ยส่วนมากเนาะ มาเบิ้ลบนนะ เนี่ยเบิ้ลบนอ่าถ้าเบิ้ลไม่ถ้าเบิ้ลนี่ก็น่าจะเบิ้ลที่ใกล้เคียงตรงนี้นะ เบิ้ลตัวไหนห้าห้า อ่าสามสามก็ต้องเบิ้ลสี่สี่ เจ็ดเจ็ดก็เบิ้ลแปดแปดเนี่ย เนาะ เนี่ยถ้าเบิ้ลมานะครับก็อาจจะลองซื้อไว้แค่นี้ก็ได้นะครับสำหรับในที่เลขเบิ้ลเนาะ อ่ะคนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัวเนี่ย ซื้อบ่ต้องกลับตัวนะครับเนาะเบิ้ลเนี่ย ก็เท่าที่ดูแล้วก็มาบนทั้งนั้นเลยนี่บนเนี่ยหรือจะเน้น แค่สามคู่นี้ก็ได้เลขเบิ้ลแต่ที่ผมจะจับเลยก็คือสังเกตดูนะฮะถ้ามันออกแบบนี้ จับเอาในตำแหน่งตรงนี้นะครับ มาเป็นเลขเด่นนี่ หก ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ดนี่อ่ะมาหกนี่นะครับมาบน แปด แปด เจ็ดเนี่ยมาเจ็ดมาบน หก สาม เจ็ดนี่มาสามมาบนนี่ สอง อ่าไม่ใช่เออนะต้องเป็นสี่ ศูนย์ เจ็ดนี่มาเจ็ดมาบนเนี่ยก็ล่าสุดก็แสดงว่าสอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ดนะฮะมาในที่ในบน นี่ สอง หนึ่ง เจ็ดอ่ะก็ มาดูนะก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันนะสำหรับในที่ในสูตรนี้ ก็นั่นแหละเน้นให้บนนะครับส่วนตัวที่มาจับเลยนะก็เอาในตัวไหน ก็คือเอานี่แหละบนกันอยู่ในงวดนี้แหละเนี่ย มาทุกตัวเลยนะครับอืมเดี๋ยวมีวิธีคัดให้มันน้อยๆนะครับ ซึ่งก็เนี่ย อันนี้หกเนาะหกเนี่ยหก หกนี่ ก็มาออก อ่าเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ให้นะจะได้ดูง่ายๆนะครับก็ที่เน้นๆเลยก็คือสามตัวนี้นี่สามตัวนี้ นี่สามตัวนี้ ส่วนตัวที่มาจับเลยก็คือนี่ มีตัวไหนบ้างห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หกนะถ้ามันซ้ำกันก็ตัดออกไปนะครับเนี่ย อันนี้ล่าสุดนะฮะอ่าลองดูก่อนหน้านี้นี่ นี่หก หกนี่ก็มาหก หกบน อันนี้มาเจ็ด เจ็ด สามนี่ก็มาเจ็ด สามบน ง่ายๆนะฮะแล้วก็ในตรงนี้สาม สามนี่ก็มาสาม สามบน แล้วก็ในตรงนี้ก็เป็นในที่เจ็ด เจ็ดนี่ก็มาเจ็ด เจ็ดบนเนี่ย เนี่ยแต่ที่แน่ๆเน้นในตำแหน่ง ตรงนี้เนาะ ซึ่งในล่าสุดนะฮะมีตัวไหนบ้างนะก็ถ้าไล่มาตั้งแต่ ถ้ามันซ้ำกันก็อ่ะตัดออกไปหนึ่งซ้ำกัน อ่ะเจ็ดซ้ำกันนะก็จะมีในที่ในห้า สองห้า ห้าหนึ่งสอง ห้า หนึ่งสอง แปด เจ็ด สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดแล้วก็สาม หก อ่ะก็จะได้ชุดประมาณนี้แหละนะครับ เน้นบนนะครับเนาะเน้นบนเลยนะฮะ ซื้อบนเน้นบนไปเลยนะครับแต่ถ้ามันเยอะไปนี่นะผมก็ว่ามันเยอะแหละนะครับเนาะ เน้นบนอย่างเดียวซื้อบนอย่างเดียวนะฮะถ้ามันเยอะไปนี่เดี๋ยวมีวิธีนะฮะที่จะมาตัดนะครับเนาะเออเท่าที่ดูแล้วในตรงนี้มันก็ มาบนมาบนแล้วก็น่าจะมาล่าง ในตำแหน่งตรงนี้เนาะ เท่าที่ดูแล้วงวดก่อนอ่ะ ส่วนมากมาในตรงนี้มาแล้วสองงวด ถ้างั้นก็ตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องเป็นในที่ใน เออถ้ามันซ้ำกันบนไม่ได้ สองตัดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดอ่ะ เท่าที่ดูแล้วนะครับก็นะครับ ล่าสุดมันมาสองศูนย์ สองศูนย์สามสาม เจ็ดสาม อ่ะโอเคนะฮะได้แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในชุดที่มีนะครับในที่ได้เด่นสาม เนาะ เพราะว่าเนี่ย สองศูนย์สามสามมันก็มาออกห้าหกเจ็ดสามอันนี้สองศูนย์เหมือนกันเนี่ย มันน่าจะมันน่าจะเหมือนกันกับในตรงนี้ แล้วก็ชุดที่มีเด่นห้าเนี่ย แล้วก็ชุดที่มีหกเนี่ย เนี่ย สามหกเก้าเนี่ยเก้าชุดเนี้ยนะครับเนาะอืม ก็ลองเน้นดูแล้วกันนะฮะหรือท่านไหนไม่ชอบก็อ่ะอยู่ในนี้แหละนะครับผมว่านะครับก็ยังไงก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับโดยเฉพาะเน้นเน้นบนหรืออาจจะไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับในสูตรนี้นี่ก็ชุดเดียวนะครับเอามาเป็นเลขวิ่งก็ได้นะหกสองเนี่ยหรือจะเน้นหก อ่ะในชุดไหนที่มีหกนี่ แค่นี้นะครับ ชุดที่มีสองนี่ก็อ่ะเยอะหน่อยนะครับสองนี่ สอง แต่ถ้ามันมาบนนี่ก็ถือว่า เนาะไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับเนาะ อ่าใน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 สูตรนี้นี่งวดงวดที่แล้วไม่เข้านะ งวดนี้มานะฮะถ้างวดก่อนมันหลุดสามสี่ห้านะครับหลักหน่วย สามสี่ห้าอ่ะเนี่ยครับมีชุดสาม สี่ไม่มีนะนี่มีห้า นี่ นะนะครับเนี่ยชุดเนี้ย หกชุดเนี้ย ก็น่าสนนะเนี่ยที่ผมติ๊กให้เลยนะครับเนาะ ฮะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในนะครับสี่คู่เนาะเออนะสี่คู่ก็จะมีตัวไหนบ้างนะครับสี่คู่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง สาม หนึ่ง สาม กลัวจะออกเลขเดิมจริงเลยเนาะ กันเลขเดิมไว้ด้วยก็ดีนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในที่ใน เจ็ด แปด แล้วก็ หนึ่ง ห้า อ่ะสี่คู่นะฮะเน้นให้แล้วนะครับสี่คู่นะงวดที่แล้วที่เน้นให้นี่มันไปออกข้างหน้านะครับนี่มันไปออกสาม หนึ่งข้างหน้าเนาะที่เน้นให้นะครับสี่คู่ในรอบนี้เน้นสี่คู่ก็ขอให้มันมาออกข้างหลังแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสลับในสูตรสองตัวบนแล้วก็เน้นเน้นสี่คู่นะครับหรือจะไปตามในสูตรก่อนหน้านี้นะที่ลงให้ไปสูตร เจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็นะฮะสลับในสูตรสามตัวบนชุดเดียวนะครับเนาะอ่ะโอเคนะก็ขอให้โชคดีให้เฮงปังๆแล้วกันสำหรับในหวยลาววันจันทร์ที่สี่นะครับเนาะอ่ะร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับใครที่ถูกหวยโชคดีก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะเรื่องนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ